จากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้จะมาเปิดเตา ครั้งแรกนะครับ ลองเทสระบบน้ำส้มควันไม้ก็คือได้ผลนะครับน้ำส้มควันไม้ แต่เตายังไม่รู้เลยครับ ต้องมาดูครับ อันนี้ใส่ฟืนแค่ไม่ถึงประมาณครึ่งเดียวเองครับ ก็ได้ฟืนเท่าที่ได้นี่แหละครับ เพราะว่าใส่แค่นิดเดียว เพราะว่าฝนมันตกมันมีแต่ไม้เปียก สีติดขอบถังที่เขาทากันสนิมมาก็เป็นถ่าน ถ่านนี่ค่อนข้างแกร่งนะครับ ถ้าเราเคาะดูนี่ ดังปิ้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 งเลยแป้งแป้งปิ้งเลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบครับ อันใหญ่มันจะไม่ ไหม้เท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันเป็นฟืนเปียกเปียกน้ำเลยครับ เพราะฝนตกใหม่ๆ เราเร่งรีบเกินไป เพราะว่าอยากรู้ว่าระบบมันโอเคไหม ก็เลยเอาฟืนอยู่ข้างๆแถวที่ไหนจับได้ก็เอาใส่ไปเลยครับ มันเป็นฟืนเปียกแล้วก็ไอ้ไม้ที่เราเอาใส่ก็น้อยนะครับ มันเลยทำให้มันคายแก๊สแป๊บเดียว คายแก๊สประมาณไม่ถึง20นาที แก๊สมันก็เบาลงครับ เบาลง คายแก๊สจนหมดประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยแหละครับ เพราะว่าเราใส่ฟืนข้างในน้อย แต่ถ่านก็โอเคครับได้ ค่อนข้างอยู่ลึก จะทำปากป่องจะเก็บยากนิดนึง ถ่านก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ แกร่งมาก เราเคาะดังปิ๊กปิ๊กปิ๊กปิ้งปิ้งปิ้งเลยแหละ อันนี้นี่มันยังไม่ไหม้ครับเพราะว่าเป็นเปียกถ่านเป็นฟืนไม้เปียกครับ เปียกมากด้วยอันนี้แช่น้ำเลยแหละ ก็เราใส่แล้วทีนี้เราเอาไปใส่ข้างล่างด้วย ก็ขอแนะนำเพื่อนๆที่จะเผาถ่านก็คือต้องเอาไม้เล็กๆนะครับ ไปอยู่ข้างล่าง เอาไม้ใหญ่อะอยู่ข้างบนเลย บนสุดเลย อันนี้ผมใส่เลยครึ่งถังขึ้นมานิดเดียวเอง เพราะว่าอยากลองดูเฉยๆ ใครจะทำก็ไม่แนะนำให้ใส่ฟืนน้อยๆนะครับ เพราะว่า กว่าจะติดแล้วก็คายแก๊สแป๊บเดียวก็หมดนะครับระบบเตาก็ถือว่าผ่านนะน้ำส้มควันไม้ก็ได้เยอะพอสมควรอยู่ 10 กว่าลิตรได้ครับ น้ำส้มควันไม้ผมไม่เคยรู้ว่ามันจะ เหม็นติดมืออย่างเงี้ยจับวันเดียว จับครั้งเดียวเหม็น3 วัน 4 วันยังไม่หมดอยู่กิน พวกนี้ก็คือหลังๆแล้วครับไอ้ที่ กรอกใส่ขวดไว้ก่อนก็คือ ใส่ขวดใหญ่ได้ประมาณ10 กว่าลิตรนี่แหละครับ อันนี้มันเป็นพวกน้ำมันดำ น้ำมัน สารทาที่เขาพูดกันนะครับมันจะเป็นเหนียวๆเหมือนน้ำมันเครื่อง ไอ้นั่นติดมือนี่ล้างไม่ออกเลยนะครับต้องใช้เวลามาก ถือว่าประสบความสำเร็จ ตามลำดับนะครับ อันนี้ก็มากรอก ที่เหลือ ระบบควบแน่นของผมไม่ได้ทำใหญ่นะครับแต่ว่าได้น้ำส้มควันไม้ เยอะพอสมควรครับเกินคาด อันนี้ไม้ที่เราเอาไปเผาไปอบข้างในอ่ะก็ไม่เยอะด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคผ่านไปด้วยดี ถ่านที่ได้ ก็ประมาณนี้ส่วนหนึ่งครับแต่ถ่านแข็งมากครับน้ำส้มควันไม้ก็ได้ประมาณนี้แหละครับกับอีก2 ขวดที่แล้วครับ